โอเค ขณะนี้นะคะก็แอดก็ได้ตำได้โขลกพริกแกงละเอียดแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มะรุมเราก็ปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปแกงนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ พี่บัวนะคะที่ส่งมะรุมส่งตรงมาจากเมืองแพร่นะคะนะพริกแกงเราก็พร้อมที่จะแกงแล้วนะคะ นี่หอมมากนะคะ ใส่ปลาย่างสองตัวเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ ซึ่งสูตรนี้แอดไม่ได้กินรสชาติแบบนี้มานานมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงส้มกันนะคะ พริกแกงส้มอีลุมนะคะ แกงส้มมะรุมนั่นเอง ใส่ปลาย่างนะคะ รสชาติมันจะออกมาอย่างไง เดี๋ยวแอดจะ พาไปเข้าครัวนะคะ ตอนนี้นะคะนี่เห็นไหมทุกคนดูนะคะพริกแกงแน่ หอมมากบอกบอกเลยพร้อมแกงแล้วนะคะทุกคนโอเค ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันดีกว่านะคะ
วันนี้เรามาแกงส้มนะคะ แกงอีลุมกันนะคะ ผักอีลุมนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน ก็ ไป ใส่ ของที่เราเตรียมไว้นะคะ อืมอืม อืม รู้สึก ลมนะคะ แล้วเราก็จะ ปิดฝาไว้สักพักนะคะทุกคน แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ตอนนี้ มะรุมเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ เอาพริกแกงส้มนะ พริกแกงนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้นะ ที่เราตำเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ พริกแกงปลาย่างนะคะ อืม ปลาย่าง ปลาย่าง เน้นๆนะคะ เน้นๆเนื้อเนื้อนะคะ ดูสิ เราก็จะมาใส่ ใส่ปลาย่างนะคะ พริกแกง มา ความเข้มข้นนะ ความเข้มข้นนะจ๊ะ ใส่ไปให้ มัน ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะทุกคน พริกแกงไม่เผ็ดนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเราใส่พริก พริกใหญ่นะคะ พริกใหญ่เราเอามาตำนะ พริกใหญ่ตำ พริกใหญ่ตำนะคะ นี่ใส่หมดเลยนะคะ มันจะได้เข้มข้นนะคะ เพราะว่ามะรุมหม้อใหญ่ๆ กลิ่นหอม กระชอนกระจายนะคะ กระจอนกระจาย เนื้อปลาย่างนะคะ อืม นะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำแกงเดือดให้เข้าที่ก่อนนะคะ ให้พริกแกงแทรกเข้าไปในเนื้อมะรุมนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะลงไปนะคะ น้ำปลานะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ แกงแบบแกงบ้านๆนะคะ แกงสมัยโบราณโบราณนะคะ โอเค ตอนนี้มะรุมสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เติมรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะจ๊ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มะขามไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ แล้วแล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะ ก็คือน้ำตาลปี๊บนั่นเองนะคะ ตัวนางเอกนะคะ ทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยเลิศนะคะ อืม ลืมนะ เราก็ใส่นะลงไปนะคะ เคี่ยวอีกสักพักนะคะ เราก็ให้น้ำรสชาติความหวานของน้ำตาลเนี่ยมันแทรกเข้าไปในเนื้อมะรุมนะคะทุกคน โอเค ได้เวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ทุกอย่าง ชิมก่อน ชิม เข้มข้นมากทุกคน เข้ม ความหวาน ความแซ่บ ความนัว เข้ากันดีดีเลยจ้ะ ชิมก่อนอือหือ อือหือ เลิศจริงๆ บอกได้เลยว่า คำเดียว เวอร์ แซ่บเวอร์ สองคำ แถมให้ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่หม้อนี้กันนะคะ หม้อนี้ แล้วก็เอาไปสู่เพื่อน จ้ะ